อ่ะคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งข่าวดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะที่หลายๆคนถามเล็กซี่มาเยอะมากๆสรุปแล้วถ่านไฟเก่า กลายมาเป็นถ่านไฟใหม่หรือเปล่านะคะอ่ะมาช่วยสรุปไปด้วยกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะเราก็ลุ้นกันไปเรื่อยๆนะคะกับคู่ของน้องฐิสาวริฏฐิสาค่ะกับน้องกันนะคะน้องกันนภัทรเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะจะกลับมาเลิฟกันอีกครั้งหนึ่งได้หรือไม่นะคะซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าคู่นี้เนี่ยเป็นคู่ที่น่ารักและหลายๆคนก็ลุ้นกันมาโดยตลอดกับการที่กลับมา return อีกครั้งหนึ่งโมเมนต์นะคะความน่ารักเนี่ยเราก็จะได้เห็นหลากหลายโมเมนต์เลยไม่ว่าจะเป็นโมเมนต์ Happy Birthday โมเมนต์วันเกิดหรือแม้แต่ล่าสุดค่ะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าน้องฐิสาเนี่ยเป็นนักแสดงรับเชิญในซีรีส์หรือว่าในรายการนะคะสี่โพธิ์ดำที่น้องกันเนี่ยเป็นนักแสดงหรือว่าเป็นพิธีกรในรายการนี้ด้วยในรายการนี้ก็จะมีเพื่อนๆนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณโดมคุณตั้มแล้วก็น้องแก้มนะคะแต่ละคนเนี่ยก็แซวกันไปเลยค่ะก็หลายๆคนก็ลุ้นกันไปแหละว่าโอกาสที่จะ return กลับมาเลิฟกันได้หรือไม่โอกาสที่จะกลับมาคุยกันหรือปรับความเข้าใจกันมีหรือเปล่าเล็กซี่บอกแบบนี้เลยค่ะเอาเป็นว่านะคะเรื่องนี้เนี่ยต้องมองกันไกลๆมองแบบ long term เลยนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นอย่างไรแต่ณตอนนี้ก็ความสัมพันธ์ เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะเอาเป็นว่ารอลุ้นกันต่อไปถ่านไฟเก่าก้อนนี้จะคลุกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งได้หรือไม่แต่ที่แน่ๆความรักแบบเพื่อนความรักแบบมิตรภาพที่ยังคงอยู่เนี่ยเป็นอะไรที่สวยงามเสมอและเชื่ออย่างยิ่งนะคะความสวยงามเหล่านี้ค่ะจะส่งต่อให้กับทุกคนและทุกคนจะมีความสุขไปด้วยกันเหมือนที่เราร่วมลุ้นนะคะความหวานชื่นของน้องฐิสากับน้องกันนั่นเองค่ะอนาคตจะเป็นอย่างไรไม่รู้แต่ที่แน่ๆตอนนี้เราก็ร่วมรุ้นนะคะว่าจะ return หรือไม่ return นะคะคำตอบก็ยังคงไม่มีคำตอบนะคะแต่เอาเป็นว่ารุ้นกันต่อไปแล้วกันค่ะ